สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube Facebook นะครับ นี้มีเกร็ดความรู้มาแบ่งปันกับ อะไรตำแหน่งสายไฟเข้ากล่องของนิสสันนาวาร่า D40 นะครับ นี่มาดูกันครับ D40 ตำแหน่งไฟเข้าแล้วกันนะครับนะตำแหน่งไฟเข้า นี้เป็น สีอันนี้นะครับ ดูเห็นกันไหมครับนี่กัน นี่เป็นปลั๊กฝั่งเข้านะครับ เข้ากล่องนะครับ ไม่ใช่ฝั่งมาจากรถนะครับ สายไฟเข้ากล่องนาวาร่า D40 นะครับ นี่ปลั๊กฝั่งรถนะครับ เป็นฝั่งรถ พินที่มาจากรถนะครับ นี้เอาตำแหน่ง เห็นกันไหมครับ ตำแหน่งสายไฟเข้ากล่องนะครับ อันนี้ เดี๋ยวดูก่อนเลยนะครับ มันยกมาเป็นชุดเลย อันนี้สีแดงนะครับ สีแดงขาว แดงแถบขาวนะครับ เส้นประมาณ2มิลได้นะครับ 1.5 หรือ 2 มิลนะครับ ประมาณนี้จะมีอยู่3เส้นแหละ แต่เอาเส้นนี้ก่อนเส้นหลักก่อน นี่เป็นไฟตรงจาก B บวกนะครับ จากฟิวส์นะครับ จากกล่องฟิวส์นะครับ B บวกสีขาวแดงเป็นไฟบวกเข้ามาแช่เลยนะครับ ไฟตรง แล้วก็สีดำเส้นเล็กนะครับ นี่กาวเป็นกาวนะครับ ลบ B ลบ นี่ B บวก B บวกตรงเลยนะครับ ตัวนี้ ไม่มีออนไม่มีอะไรครับ มาจากฟิวส์เลยนะครับกล่องฟิวส์เลยโดยตรงเลย สีขาวแดงแล้วก็ <coughs> สีขาวเอ้ยสีแดงน้ำเงิน สีแดงน้ำเงินนี่ แดงน้ำเงินนี่ไฟเป็นไฟมาจากรีเลย์นะครับ ไฟมาจากรีเลย์ ไฟมาจากรีเลย์กล่องฟิวส์ด้านซ้ายนะครับ แดงน้ำเงิน นี่ B บวก นี่ไฟมาจากรีเลย์นะครับ สีแดงน้ำเงินแล้วก็ สีแดงล้วนก็มาจากรีเลย์ นะครับ รีเลย์อยู่ ด้านซ้ายนะครับ กล่องฟิวส์อ่ะ ไอ้นี้เป็น ก็มีอีกตำแหน่งไฟ on นะครับ ไฟ on ไฟเปิดสวิตช์ก็สีสองเส้นนี้นะครับ สี ขาวขาวฟ้าขาวฟ้าสองจุดนะครับ นี่เป็นไฟ on นะครับ ไฟกุญแจ ไฟสวิตช์นะครับ ไฟ on สีฟ้าขาว ฟ้าขาวสองจุดนะครับ <coughs> แล้วก็ สี นี่นะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ นี้ไฟสั่งออกจากกล่องนะครับ สี ขาวแถบดำสองจุดนะครับ สีขาวแถบดำสองจุดก็มีสองเส้นเหมือนกันนะครับ นี้สี ฟ้าขาวสองจุดก็สองเส้นเหมือนกันครับ นี้ไฟ on นะครับ นี้ไฟ ไฟออกจากกล่องนะครับ ตัวนี้จะไปสั่งนี่สำคัญเลยครับ ตัวนี้ทีนี้สำคัญแล้ว สีขาวขาวดำ2จุดตัวนี้2เส้นตัวนี้ จะมีเส้นหนึ่งที่ไปสั่ง รีเลย์ให้รีเลย์ทำงานแล้วไฟจะมา2เส้นนี้นะครับ เนี่ยไฟจะมาสีน้ำเงิน สีแดงน้ำเงินกับสีแดงล้วนนะครับ สีขาว ขาวดำ2จุดนี้จะออกจากกล่องนะครับ ออกจากกล่องแล้วก็ไปสั่งรีเลย์ รีเลย์ก็ จ่ายไฟมา2เส้นนี้นะครับ ก็เส้นนี้เป็นไฟ on ครับ สีฟ้าขาว2จุด สี ดำขาว2จุด เป็นไฟออกจากกล่องนะครับ ก็สั่งมาเข้าของมารีเลย์ก็สั่งมา2เส้นนี้นะครับ โอเคนะครับ เราเข้าใจแล้วไม่เข้าใจไงลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ช่างน้อยอู่เทคนิคออโต้เซอร์วิส ฝั่งข้างบกสบกสอำเภอพลนะครับ ฝั่งทิศเหนือนะครับ ในซอยฝั่งทิศเหนือ โอเคนะครับ ช่างน้อยครบวงจร โอเคครับ สวัสดีครับ